ท่านประธานคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ คณาจารย์ และผู้มีเกียรติทุกท่าน เราจะครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม พระปฐมบรมราชโองการของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นับเนื่องแต่วาระแรกที่พระองค์เสด็จขึ้นเถลิงถวัลย์ราชสมบัติ คำนี้เป็นคำที่ลึกซึ้งยิ่งนัก หากนักการเมืองในประเทศไทยตามรอยพระยุคลบาท คิดดี ทำดี ตั้งตนอยู่ในมัชฌิมาปฏิปทา การทุจริตก็จะลดลงไปจากสังคมไทย ส่งผลให้ประเทศไทยใสสะอาดและเข้มแข็งมั่นคง นักการเมืองไม่ว่าระดับชุมชน องค์กร อำเภอ จังหวัด จนถึงระดับประเทศ ต้องมีแผนการพัฒนาศักยภาพในการจัดการ มุ่งสู่การพัฒนาคน พัฒนาคุณภาพชีวิต พัฒนาเศรษฐกิจ พัฒนาสังคมให้มั่นคงยั่งยืน มีหลักการบริหารด้วยกระบวนการคิดอย่างสร้างสรรค์ มีเหตุผลตามความเป็นจริง มีความเมตตากรุณา ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกัน มีความโปร่งใส เหล่านี้เป็นคุณสมบัติที่สำคัญอย่างยิ่ง ในการขับเคลื่อนให้ประเทศไทยของเราก้าวไปสู่ประโยชน์สุขและความเจริญสูงสุดของส่วนรวม ด้วยหนึ่งใจ หนึ่งสมอง สองมือมุ่ง หมายผดุงแผ่นดินด้วยความโปร่งใส เดินถูกทิศ คิดถูกทาง สร้างชาติไทย ให้เข้มแข็งยิ่งใหญ่ สุขสมบูรณ์ นักการเมืองในอุดมคติของข้าพเจ้านั้น ต้องมีหนึ่งสมองที่โปร่งใส มีหนึ่งใจที่สัตย์ซื่อ มีสองมือที่สะอาดบริสุทธิ์ ต้องมีภูมิรู้ คือมีความรู้และสติปัญญาเต็มเปี่ยม ด้วยมโนสำนึกว่าจะนำความรู้ความสามารถที่ตนมีอยู่นั้น รับใช้ประเทศชาติ ทำเพื่อประชาชนอย่างแท้จริง ต้องมีภูมิธรรม คือมีคุณธรรมประจำใจ ยึดมั่นในความดีงาม ถือสัจจะสุจริต ไม่คิดฉ้อฉลกลโกง เห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมเป็นที่ตั้ง ต้องมีภูมิฐาน คือมีความองอาจ ไม่ขลาดเขลาอยู่ใต้อำนาจของผู้ใด ยืนหยัดอยู่ในสังคมได้อย่างสง่างาม ไม่เอารัดเอาเปรียบประชาชน ทั้งนี้เนื่องจากประชาชนไม่ได้เกิดมาเพื่อรองรับเมฆฝนแห่งการทุจริตจากใครบางคน ไม่ได้เกิดมาเพื่อรองรับเปลวแดดแห่งการโกงกินของคนบางกลุ่ม และไม่ได้เกิดมาเพื่อโต้ลมพายุแห่งความเห็นแก่ตัวของคนบางพรรค นักการเมืองที่ทุจริตนั้นร้ายกาจรุนแรง เปรียบเสมือนโรคร้ายของสังคม หากปล่อยให้ลุกลามออกไป ก็จะกัดกร่อนสังคม แน่นอนว่าต้องกลายเป็นมหันตภัยอันใหญ่หลวงต่อประเทศชาติ ก่อให้เกิดความเสียหายจนล่มสลายในที่สุด